ก็กล่าวสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะครับ อันนี้ผมก็มาขายของในตอนที่สองว่าตอนนี้มีอะไรอัปเดตบ้าง แต่ตอนนี้ผมก็เล่นไปเยอะมากๆ ก็ปลดล็อกอันเนี้ย นะครับ ปลดล็อกก็ ใช้พลังงานแต่พลังงานไม่เพิ่มลงนะ ใน คลิปนี้ผมจะ ใช้แรงงานครับ นี่ไงเห็นไหมเนี่ยเขากำลังโบกมือใส่หน้าร้านผมอยู่เนี่ย แบบโอ้ยมารับผมมาทำงานที ใช่เปล่า ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ครับ มาทำงานไหนดูราคาหน่อย ราคาแพงไปหน่อยเตะออกไป ราคาต้องสุ่มน้ำสุ่มเนื้อ อันนี้สี่พันเลยเหรอ สองพันสี่ สองพันหก เนี่ยปฏิเสธออกไปเลย เราจะรับคนผิวสีเท่านั้น จ้างมาเลย โอเค ไปแล้ว ประจำการเรียบร้อย ในระหว่างนี้ผมก็หาสำรวจเมืองก่อนนะว่ามีอะไรไหม เพราะยังไม่ได้สำรวจเมืองเลย ฟาร์มอย่างเดียว เราจะมาสำรวจเมืองว่า แถวไหนมันมีอะไรไหม ในเกมนี้ก็ไม่มีไม่มีที่วิ่งให้ด้วยนะ อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาจากไหนเนี่ย ไอ้นี่ แอปเปิลมาจากไหนเนี่ย โอ้โห มาสไกลเลยนะ โอ้ยมีบาร์ให้ด้วยแฮะ บาร์นี่มาเล่นได้ไหม เอ้ยแตะได้ เล่นได้ เล่นได้ เล่นยังไง ถ้าบอลบอลไม่ไปอ่ะ อ๋อ กดค้าง ทำไมไม่เข้าให้อ่ะ เดี๋ยวเล็งใหม่เล็งใหม่ จึ๊บ ไม่เข้าแฮะ เข้าเถอะ สักแต้มนึงก็ยังดีอ่ะ อ่า จ่อๆนี่หน่อย เออ ปล่อยปล่อยปล่อยไป โอ้ คนทำงานทำถึงไหนแล้ว โอ้ย ของหมดเร็วมากเลยนั่นเนี่ย เดี๋ยวเติมสต็อกแป๊บ เอ้ย ดูว่าไม่เห็น เราจะเอาของอันนี้อันใหม่ไปใส่ตรงนี้ก่อน ไม่ใส่ไม่ได้เหรอ มันเป็นโยเกิร์ตเหรอ ใช่ไหม เออ โยเกิร์ตใส่ตู้เย็น ปรับราคาเป็นราคาเต็มข้างล่างแล้วกัน ยังก่อน ราคาเต็ม โยเกิร์ตราคาเต็มนะครับ อันนี้เป็นอะไร เนยใช่ไหม ถ้าวางไม่ใช่ก็ใช่แล้ว ไม่ใช่ ตู้เย็นใช่ โอ้โห ราคา ราคานี่หวานมากเลยนะเนี่ย ได้กำไรตั้ง สองจุดสี่ เหรียญ สี่สิบ เหรียญอะ อันนี้น้ำนม ขนมปัง มีลูกค้าคนหนึ่งที่ต้องการไข่ อ่ะ ไข่มันใส่ตรงนี้ไม่ได้ อ๋อ มันใส่ตู้เย็นได้เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ในอันนี้ โอ้โห ไปอัพอีกแล้ว เอาเยี่ยมมา ของหมดเร็วมากอ่ะ โอเค ร้านปิดแล้ว จึ๊บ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  เก็บมาหนึ่ง วางใส่ เออ เก็บมาหนึ่งแล้วก็ทิ้งไปเลย ลูกค้าหมดแล้วขอดูได้ก่อนว่ารายได้ได้เท่าไหร่ โห รายได้ได้ไปตั้งห้าร้อยเหรียญเลยนะ ลูกค้าพึงพอใจ สามสิบเจ็ด คน วันนี้วันที่สามสิบ ใช้เงินไปซื้อของไปประมาณสามร้อยเหรียญ ตอนแรกเติมของก่อน ไข่ไก่ เราต้องสั่งของมานะ เอ่อ สั่งเป็นอุปกรณ์ ตู้เย็นใช่ไหม ไข่มันใช้ตู้เย็นใช่ไหม ขอดูก่อน มันมีขึ้นบอกอยู่ตรงนี้ ข้างล่างใช่ไหม นี่ไง เจอละ เอาเป็นตู้เย็นสองชั้นละกัน ตู้เย็นเปิดประตูมิสลิต เจ็ดร้อย อุ้ยแพงมากอ่ะ เอาเป็นราคาถูกๆแบบ คือขอให้ใช้ได้อ่ะ เอาเนี่ยให้เป็นสีเดียวกันเลย ห้าร้อย อืม โอเค ของมาส่งแล้วตู้เย็น มา ตู้เย็นเราจะมาวางไว้ตรงนี้แล้วกัน มุมนี้ได้ไหม เยี่ยมมุมนี้เลย อย่างน้อยก็สวยออก เอาไข่มานี่เลย ไข่ไก่ ไข่ไก่ในตู้เย็น โอ้ย สี่จุดสี่สิบ โอ้ย กำไรเยอะนะเนี่ย เดี๋ยวเอาขวดน้ำนี้มันใช้ได้ในตู้เย็นเท่านั้นใช่ไหม ใช้ไม่ได้ ใช้ได้แต่ในนี้ นี่ตรงนี้ โอ้โห สิบเอ็ด ราคาเต็มอย่างนี้สวย นี่ได้กี่บาท โอ้โห ราคาอย่างแพง เนยก็ไปเก็บเพิ่มด้วย ตู้เย็นใช่ไหม ตู้เย็นใช่ ใส่ให้หมด เอานมมาด้วย นม นม นมอะไรแล้ว น้ำผลไม้ น้ำส้ม เออ อันนี้อะไรนะ มันเรียกว่าเยลลี่เหรอ สองเหรียญ เดี๋ยวต้องใช้เวลาในการจัดของนานมากเลย ของใกล้หมดแล้ว เหลืออะไร หมดแล้ว โอ้โห จัดของอย่างนานเลย เสร็จแล้วก็ไปทำการจ้างคนมาทำช่วย คนผิวสีแล้วครับ ราคาใช้ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด อันนี้ล่ะ อันนี้ควรปฏิเสธออกเลย เราต้องการราคาที่ถูกๆนะ ปฏิเสธออกเลย นี่แหละ คนนี้แหละ คนที่ใช่ ในการทำงานในตอนนี้ รอลูกค้ามา นี่ อืม พนักงานทำงานดีมาก ชื่อว่าอะไรอะ โบล่าเหรอ ชื่อว่าโบล่าใช่ไหม เออ โบล่ากับโบล่า เพราะว่ารู้สึกว่าคนมันน้อยเนี่ย ลูกพี่จอดมาแล้ว ในระหว่างที่กำลังขายของอยู่เราจะมาดูว่ามีอะไรที่เราจะมาตกแต่งไหม ตกแต่งร้านนี่มีอยู่นะ อยู่ไหน อยู่ข้างล่างตรงนี้ ชื่อร้านเปลี่ยนได้ข้างบน อะไรเนี่ย โลโก้ เออ โลโก้ โลโก้ เดี๋ยวค่อยคิดภายหลังแล้วกัน เอาผนังก่อน ผนังด้านหน้าบน ผนังด้านนอก ผนังด้านใน โอ้โห พันสอง พันสอง ผนังด้านในก็พันสอง ภายใน เออ ภายในเอาเป็นพื้น พื้นไม้น่าจะสวยนะ ราคาพันสามเงินไม่แทบจะไม่มีเลยอะ เนี่ยไปซื้อพวกนี้ดีกว่า หกร้อย ขนมขบเคี้ยว หกร้อย โอ้ย ขนม ราคาแพงสุดๆก็ยังไม่มีนะ มีแค่นม ราคาแพงสุดมาก เราจะได้เงินคืนเท่าไหร่เนี่ย มันไม่แทบจะไม่มีใครเข้าร้านเลยนะ เนี่ย ซื้อน้อยมากเลย นี่เขาเยอะหน่อย หน้าร้านเรามันดูไม่ดีเหรอ อืม เปิดร้านขายของในเกม ขายของ ก็คลิปจบไปเพียงเท่านี้ละกัน ก็มันก็ยังไม่มีอะไรมากนะ ปีสิบเก้าไม่มีอะไรมาก ขายของก็ขายวนไปวนมาอย่างนี้แหละ เดี๋ยวเราจะไปทำเกมอะไรสักอย่าง ลืมชื่อละ เดี๋ยวจะไปลองทำดู เห็นมีคนคอมเมนต์มานะว่า เกมอะไรนะ ลืมชื่อเกม โอ้ ทะลุกำแพง เออ ลืมล็อกเนี่ย รอบ เอ้ย ช่างเถอะ ก็เป็นเกม Medieval แล้วกัน น่าจะเป็นบั๊กอะล่ะ ต้นไม้มันไม่ยอมโตไง เดี๋ยวจะไปเล่นแบบใหม่แล้วกัน คือเล่นเริ่มต้นใหม่ทั้งหมด หวังว่ามันจะไม่ติดบั๊กเหมือนกับ อี พี ที่เก้าหรือแปดเนี่ยแหละ ก็เราจะไปดูกันแล้วกันว่า ต้นไม้อันนี้มันจะเกิดได้ไหม ผมจะไปปลูกอยู่แถวทะเลเลย ผมจะวางดินเยอะๆ อ้อมๆไว้แล้วก็ปลูกไว้ตรงนั้นแหละ แล้วก็นั่งจ้องว่ามันจะเกิดตอนไหน ก็ไว้เจอในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย
ขอบคุณที่ครับที่เข้ามาดูนะครับท่านผู้ชมทุกท่าน ก็ไว้เจอในคลิปหน้านะครับในเกม Medieval นะครับ ก็เราจะไปดูว่าต้นไม้จะเกิดหรือไม่ครับ โอเคไหมครับ ถ้าก็ไว้เจอในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย